เอ๊ะ ยังไง บอย พีซเมคเกอร์ ลงรูปจูงมือหนูน้อย พร้อมแคปชั่นฝึกไว้ก่อน หรือพร้อมจะมีทายาทแล้วหรือเปล่า เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ใครๆก็ต่างรอรุ้น รอเชียร์ว่าเมื่อไหร่กันนอที่จะได้ยกโฉมเห็นหน้าทายาทของคู่รักนักสู้บอย พีซเมคเกอร์ และเจี๊ยบพิจิตตาสักที หลังจากแต่งงานมาปีนี้ก็เข้าปีที่ 2 แล้วจ้ะ ไม่นับรวมที่คบหาดูใจกันมากกว่า 16 ปี และช่วยเหลือให้พลังใจในการฝ่าฟันอุปสรรคมานับครั้งไม่ถ้วนมาด้วยกัน ล่าสุดหนุ่มบอยก็ทำเอาแฟนๆแอบอดชวนสงสัย จนต้องส่งเสียงเชียร์ไม่ได้ เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์รูปลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพจูงมือหนูน้อย และคลิปสาวเจี๊ยบเล่นกับหนูน้อยอย่างอ่อนโยน พร้อมแคปชั่นว่า ฝึกไว้ก่อน จนแฟนๆถึงกับตั้งคำถาม หรือว่าพร้อมมีทายาทบอยเจี๊ยบจูเนียร์แล้วหรือเปล่านะ งานนี้ทั้งคู่จะพร้อมหรือไม่พร้อม ก็ลองให้ทั้งคู่ออกมาให้สัมภาษณ์เองละกันนะจ๊ะ